ออก แตกไปหมดแล้ว เก่งมากนะครับ ต้นโพดูรากของเขานะครับเนี่ย รูเล็กๆนะรูกระถางเนี่ยดูรูกระถางนะครับ ขนาดนี้ อยู่ประมาณนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งสไตล์นะครับ อยู่ในช่วงของมือใหม่หัดทำบอนไซนะครับ คลิปนี้ก็ นี่ครับ มาดูเจ้าต้นโพขี้นกนะครับ ที่ เคยทำคลิปไว้เมื่อ สอง สามเดือนที่แล้วนะครับ นะก็ ที่จับใส่กระถาง เล็กๆไว้นะครับ แล้วก็วางซ้อนซ้อนกระถางไว้กระถางใหญ่นะบนกระถางใหญ่ก็ปรากฏว่า อยู่ริมริมของสวนนะครับรดน้ำแล้วไม่ถึงนะครับทำให้เกิดอาการ เหี่ยวเฉานะครับ แล้วก็ดูต้นไม้ ต้นหญ้านะครับ หน้ากระถางเนี่ยเหี่ยวตายไปหมดเลยนะครับ ก็ ก็แต่ต้นโพเนี่ย มันมันไม่ตายง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไว้นานๆก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ จะมา แก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนดินแล้วก็ จะจะทำเป็นไม้โขดเอานะครับนะ จะทำเป็นไม้โขดแล้วเหลือกิ่งเล็กๆไว้นะครับ แล้วเลี้ยงให้ดูโขด แบบสวยงามเนาะใส่กระถางเล็กๆไว้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยว ไปชมพร้อมกันเลยครับ เมื่อกี้ไปยก ยกแล้วกระถางมันแตกนะครับทำให้หล่นลงไปนะครับทำให้ กระถางปูน จิ๋วเราแตกเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะรื้อนะเปลี่ยนกระถางใหม่กันเลยอ่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาดินเก่าออก เก่าออก ทั้งหมดเลยนะครับ หลักตัวนี้ นะครับรากเขา เบียด กระถางรูกระถางเล็กๆออกมา พยายามออกมาหากินเนาะ ก็ตัวนี้ก็ จะเอากระถางเก่าออก แตกไปหมดแล้ว เก่งมากนะครับต้นโพดูรากของเขานะครับเนี่ย รูเล็กๆนะรูกระถางเนี่ยดูรูกระถางนะครับ ขณะนี้ เขาก็ยังสามารถชอนชัยแล้วก็ เบียดจน กระถางปูนแตกนะ โอเค ก็จะเอาของเก่าออกหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตัดเฉียงมานี่นะครับเพื่อจะเลี้ยงโขดแล้วก็ เลี้ยงให้มันแค่ต้นเล็กๆนะครับ อยู่ในกระถางเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ ลวดที่รัดต้นออก จะตัดแต่ง เดี๋ยวจะลากฝอยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเอาลวด ที่เข้ากิ่งนี้ไว้ออกทั้งหมดนะครับ นี่ก็อมลวดไปเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็จะไม่เอาตัวนี้เลยนะครับกิ่งเมนก็จะไม่เอา ผมจะเหลือไว้แค่ เล็กๆกิ่งเล็กตัดนี้ออก อันนี้ก็ตัดออก จะเหลือไว้ประมาณนี้ ตัดใบที่เฉาออก จะไว้ เป็นโขดลักษณะนี้นะครับ ก็จะ ตัดนี้ออก ใช้ตกแต่ง ก็จะไว้ประมาณนี้ครับจะไว้ตรงนี้นะครับให้ออกทางนี้ ผมก็จะเอา รากออกนะครับเหลือแค่รากไฟอย่างเดียว ครับก็จะไว้ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็ จะใช้กระถาง ทรงเดิมนะครับทรงเดิม จะไว้ลักษณะนี้นะครับ ทรงเดิม ส่วนรูกระถางก็จะไว้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้อ่า จะให้รากเขาชอนไชเอาไปหากินเพราะว่าเราจะต้องเอาไปซ้อนกระถาง จะไว้อย่างนี้ โอเค ต่อไปผมก็จะ ใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดเพื่อ ยึด กับกระถางนะครับ ผมจะยึด ผมจะวางลักษณะนี้นะครับวางลักษณะนี้ ผมก็จะยึด จะยึดรูกระถาง ด้านนี้ มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะใช้ลวดอันนี้เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ยึดลักษณะนี้ ใส่เข้าไป ก็จะวาง ผมจะรัดด้านเดียวนะครับด้านนี้เดี๋ยวผมจะเอาใส่ ดิน ดินดินปลูกบอนไซนะครับ ลงไป แล้วก็วางต้นโพขี้นกของเราไป ลงไปนะครับ อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้า เล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ดินเพิ่มครับ ใส่ดินให้ท่วมต้นกระถางล้นกระถาง ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะเดี๋ยว มันโตนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อาจจะตัด ไม่ให้มันโตมากกว่านี้นะครับให้มันเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้แหละนะกิ่งเนี้ยนะครับ ให้มันเป็นพุ่ม นะ เลี้ยงดูโขด นะโพขี้นก โอเคเดี๋ยวก็จะเอาไป แช่น้ำไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเทิร์นกระถางไว้นะครับโดยใช้ดินปลูกทั่วไปเนาะก็จะใช้กระถาง ห้านิ้ว ใส่ มะพร้าวสับ มันไม่ใช่ห้านิ้วแปดนิ้ว ประมาณสิบนิ้วนะกระถางสิบนิ้ว นะแล้วก็ใช้ดินปลูก ธรรมดาแล้วนี้แหละ ใส่ลงไป เสร็จแล้วผมก็จะใช้น้ำเปล่านะครับผสมกับ น้ำยา บี วัน แช่น้ำไว้ สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมี ดินบางส่วนที่มันลอยนะครับ ดินปลูก ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นไอตัว เพอร์ไลท์นะครับที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยมันเบา ทำให้ดินโปร่งนะครับราก ต้นไม้เดินดีนะครับโอเคเดี๋ยวแช่ไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาซ้อนกระถางอีกทีหนึ่งโอเคครับก็แช่ไว้ประมาณสิบ สิบ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ผมก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอาวาง ใส่กระถางแบบนี้นะครับ นิดนึงนะครับเติมดินอีก ก็ประมาณนี้ครับ ออกซี่ฉีดให้ความชุ่มชื้น สักหน่อยนะครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ สำหรับต้นโพธิ์ขี้นกนะครับ เปลี่ยนจาก ต้นสูงนะครับ ที่เลี้ยงไว้เดิมนะครับก็มาทำเป็น ไม้โขดดูนะครับโดยจะเลี้ยง เฉพาะกิ่งเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ รออัปเดต ชมในคลิปถัดๆไปนะครับท่านผู้ชม อาจจะต้องใช้เวลา หลายวันหลายเดือนอยู่นะครับ กว่าเขาจะแตกมานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ต้องเอาไว้ที่ร่มๆก่อนนะครับ ให้โดนแดด แดด แถวๆนู้นก่อน